ปัดโธ่ บักศรีธนนชัย ถือเก้าอี้พะว่องพะว่องมานั่งเมีย นะ มานั่งเบิ่งเมียเฮ็ดงานนี่นะเจ้านะ
บ่อยู่ห่างเมียดอก เป็นกำลังใจ ตัดไป
โอ้ย ข้อยสิเว้าจั่งใดกับเจ้าเนาะ
โทรศัพท์
แม่นอีหยัง เจ้าคือบ่รับ
โอ้ย มันเบอร์แปลกๆ เฒ่า
โอ้ย ก็รับโลดเฒ่าเอ้ย บักห่ามีคนโทรมา เวลาเขาจำเป็นเขาก็สิโทรมาตั๊ว
โอ้ย
เป็นแบบสโลสเล เป็นแบบมีไอ้
โอ้
ลับลมคมในเนาะเพิ่นนี่
วางแล้วเฒ่า วางแล้ว
โอ้ สร้างเป็นคนจังซี่ หรือมันมีอีหยังผิดสังเกต
บ่ บ่มีเฒ่า บ่มี ข่อยบ่มีหยัง <laughs> อีหลี อีหลี
บ่น่าไว้วางใจเด้อเพิ่นนี่เด้อ
โอ้ย โทรมาดูมาเล็งแท้น้อ
เอ้า เจ้าคือบ่รับ
ฮะ
เจ้าคือบ่รับ
มันเบอร์เก่าเฒ่า
มันเบอร์เก่าอีกแล้ว
สงสัยมิดอีหลีเด้อ
มิดบ่
เออ อีหลี อย่ารับ อันตราย
มาพี่ ข่อยสิรับเอง
โอ้ย
มาพี่ ข่อยสิรับเอง
เฒ่า
ฮัลโหล
ฮัลโหลจ้า
ฮะ
คุณพี่แก่นอยู่บ่จ้า
อีหยังเกาะ ไอ้แก่นจ๋าว่าติ ปาดโธ่
ว่าจังซั่น
สัมพ่อมันบ่รับเด้อ มันเป็นกระปิดกระปัดเด้อ มันเป็นย่านกึกกึกกักกักดอก ฮะ มึงนัดผู้สาวไว้ติ บักหัวหงอก
ผู้สาวอยู่ไส
นัดผู้สาวไว้ก็สัมพ่อบ่รับโทรศัพท์เด้อ นี่ สัมพ่อ คาหนังคาเขาเลยเนาะ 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 นี่ นี่
สาวทางใดโทรมา โอ้ย กะจังแม่นฟ้าวโทรมาหยังตอนนี้ โอ้ย กะเลยเจ็บโตเลย
นั่นละ มันเล่นคอลอแคแล ฮู้จักกาลเทศะเป็นจังใดบัดนี้
โอ้ย จังโทรมาเลย โอ้ย มาอีกแล้ว โอ้ย จะฟ้าวมาตอนนี้
โทรมาอีกแล้วติ โทรมาอีกแล้วแม่นบ่ คือสิโทรมานำมันนี่แท้
โอ้ยโดนอีกแล้ว
ฮัลโหล มันเป็นจังใดก่อนเดี๋ยวนี้ ฮะ มันอดมันอยากปานนั้นติ มันหิวแฮงปานนั้นติ ฮะ มันเป็นอีหยังคือคักแน่แท้ โทรมาสองรอบสามรอบ มันบ่พอใจบ่ ฮะ ฮะ มันอยากบ่ เขาฮู้อยู่ตัวว่าเขามีลูกมีเมีย สิโทรมาหยังนำกระดอดกระเดียแท้ ฮะ ผู้ชายมันมีผู้เดียวดีบ่ ฮะ
นางว่าสิมาส่งของอ้ายเพิ่นน่ะจ้า อ้ายเพิ่นสั่งของไว้จ้า
<laughs> มาส่งของอ้ายแก่นติจ้า โอ้ย อัน ค่าส่งเท่าใดล่ะล่ะ
บ่ฟังฟ้าฟังไฟ
49 บาท โอ้ย บ่ล่ะ โอ้ เอา เดี๋ยวจึงโอนให้เด้อล่ะเด้อ พร้อมเพย์เบอร์นี้เนาะ โอ้ย จ้า จ้า โอ้ ส่งของเฒ่า
เออ
เขามาส่งของ
แม่นละเจ้า เฒ่า
อุ้ย
เจ้าก็บ่ฟังฟ้าฟังไฟหยัง
เจ็บอยู่บ่เฒ่า
โอ้ย บ่แม่น
ขอโทษเด้อเฒ่า
บ่แม่นสมองข่อยระบมแล้วบ่เฒ่าเอ้ย
มันนอนอยู่ มันนอนจนทายาหม่องให้มันนอน เจ้าคือบ่รับสายแต่ตอนแรก มันเป็นอีหยัง
ข่อยก็ย้านเจ้าจ่มให้ข่อยว่าสั่งแต่เหยื่อปลาเหยื่อตกปลามาเนาะ
มันคุ้มอยู่บ่กับ 49 บาทกับการเจ็บตัวของเจ้านี่
มันก็บ่คุ้มแล้ว แต่ว่าข่อยก็จักสิว่าจังใด ก็ย้านเจ้าจ่ม ข่อยก็ว่าสิไปรับหม่องอื่น เขาก็โทรมาดูมาเล็ง ข่อยก็บ่รู้สิไปรับหม่องใด
เฮ้ย เขามาส่งของเขาก็โทรมาเล็งตัวเฒ่าเอ้ย เออ เขาก็ส่งมันแล้ว แล้วเขาจึงเมือเฮือนเมือซานตัว โอ้
ทีหลังเจ้าใจเย็นๆกว่านี้เนี่ย ฟังเหตุและผลเนี่ยเฒ่าเอ้ย ย้อนนิสัยจังซี่ล่ะ ข่อยถึงบ่อยากอยู่นำเจ้าแล้ว เข้าใจบ่ เป็นแนวนี้ เฮ้ย
บ่เจ็บดอก
เฮ้ย บ่เจ็บก็ลองเบิ่งติยาแม่เอ้ย เฮ้ย
โอ้โห อย่าเครียดให้เมียโถ เมียผิดไปแล้วเฒ่าเอ้ย กลับมาก่อน